เดี๋ยวนี้นะครับผมจะมาแกะกล่องสอนใช้งาน RODE SC สิบห้า นะครับ สาย USB-C to Lightning นั่นเองครับ จะเป็นยังไงไปรับชมกัน อันนี้ก็คือเสียงจาก RODE NTG นะครับ กับสาย SC สิบห้า นะครับ นี่ก็คือเสียงจาก iPhone นะครับ กราบสวัสดีครับผมอยู่กับปีเตอร์อีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาแกะกล่องแล้วก็สอนใช้งานครับ กล่องจิ๋วอย่างนี้ก็คือ RODE SC สิบห้า นะครับ เป็นสาย USB-C to Lightning นั่นเองนะครับ เสียบได้ทั้ง iPhone iPad แล้วก็ iPod นะครับ ซึ่งสาย SC สิบห้า นะครับ สามารถเสียบใช้งานกับไมค์ต่างๆนะครับของ RODE ได้นะครับ นั่นก็คือ RODE NTG ครับ สามารถเสียบใช้ได้ครับ แต่เพื่อนๆต้องอัพเฟิร์มแวร์ของ RODE NTG เป็นเวอร์ชั่นล่าสุดก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างให้นะครับ แล้วก็นะครับยังสามารถใช้กับไมค์ wireless ได้อีกด้วยนะครับ แต่ต้องเป็นไมค์ wireless ของ RODE Wireless GO สอง นะครับ ตัวแรกใช้งานไม่ได้นะครับ ซึ่งคนส่วนใหญ่ครับ ถ้าเรามีอุปกรณ์ไมค์ต่างๆ เหล่านี้แล้วครับ แต่เราอยากใช้ตัวโทรศัพท์ iPhone นะครับ เป็นตัวถ่ายคอนเทนต์ต่างๆนะครับ เราก็ต้องซื้อสาย RODE SC สิบห้า ครับ เพื่อเป็นการเชื่อมต่อระหว่างตัวโทรศัพท์กับตัวไมค์นะครับ ซึ่งเหมาะมากๆเลยครับกับเพื่อนๆนะครับ ที่เอาไปทำพอดแคสต์นะครับ หรือว่าเอาไปทำ Vlog นะครับ ตัวนี้นะครับสามารถเอาไปใช้ใน Zoom ได้นะครับ แล้วก็วิดีโอคอลในแอปพลิเคชันต่างๆครับ แล้วก็ที่ตอนนี้กำลังฮิตมากนะครับ Clubhouse นะครับเพื่อนๆคนไหนอยากได้คุณภาพเสียงที่ดีนะครับ ก็ต้องมีตัวนี้เลยครับ เป็นตัวเชื่อมต่อกับไมค์นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาลองแกะกล่องกันเลยดีกว่าครับว่าข้างในมีอะไรให้บ้างนะครับ มา มีสายให้สายเดียวเลยนะครับ และเดี๋ยวนี้นะครับผมจะเอาตัว RODE SC สิบห้า นะครับ มาต่อกับ RODE NTG นะครับ แล้วเราจะมาลอง test ระบบเสียงให้ดูนะครับ ว่าเสียงจะออกมาเป็นแบบไหนนะครับ อันดับแรกนะครับ นี่ก็เริ่มจากเอาสาย Lightning ครับ เสียบเข้าตัว iPhone หรือ iPad หรือ iPod ของเรานะครับ เนี่ยครับ แล้วเราก็เอาสาย USB-C นะครับ ฝั่งนี้มาเสียบเข้ากับตัวของ RODE NTG นะครับ เปิดเสียบแล้วไฟเข้าเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ผมก็ได้ประกอบเสร็จเรียบร้อยนะครับ กับ RODE NTG นะครับ แล้วก็สาย SC สิบห้า กับ iPhone นะครับ เดี๋ยวผมจะลองมาถือถ่ายแบบ Vlog กับวิดีโอของตัว iPhone นะครับ ว่าคุณภาพเสียงเขาจะออกมาเป็นแบบไหนนะครับ เปรียบเทียบกับแบบไม่มีไมค์นะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมกัน Hi เพื่อนๆ สวัสดีครับ อันนี้ก็คือเสียงจาก RODE NTG นะครับ กับสาย SC สิบห้า นะครับ โอเคครับเพื่อนๆ นี่ก็คือเสียงจาก iPhone นะครับ ผมรู้สึกว่าต้องแคบประมาณนี้ครับ ต้องแน่นอนครับ ถ้าไม่มีไมค์นะครับ โอเคเดี๋ยวตอนนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆมาชมสตูดิโอนะครับที่ผมใช้ถ่ายงานอยู่นะครับ โอ้โห อุปกรณ์เยอะมาก อันนี้เป็นตัวนี้เลยครับ Key Light นะครับ ตัว Nanlite Forza หกสิบ ครับ ใส่กับโดม เก้าสิบ นะครับ fill light ผมก็เอาเป็น Nanlite Forza หกสิบ นะครับ ใส่กับโดม หกสิบ นะครับ แล้วก็กล้องที่ผมใช้ถ่ายคอนเทนต์ประจำเลยนะครับ นี่เลย Sony แซด วี วัน นะครับ ใช้ สาม ตัว สาม มุมนะครับ นี่ก็เปลี่ยนเลย เปิดมุม สอง มุม สาม นี่ไว้เผื่อ unbox นะครับ เดี๋ยวผมจะมาลองทำ Vlog ครับ นี่นะครับก็คือไฟของผมนะครับที่ผมใช้ถ่ายงานอยู่ครับทั้งหมดนี่เลย นั่นคือ Nanlite ทั้งหมดเลยครับ แล้วก็กล้องสามตัวที่ผมใช้ถ่ายอยู่นี่ แซด วี วัน ของ Sony นั่นเองครับ นี่สามมุมสามมุม เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆ กับการทดสอบเสียงครับ RODE NTG นะครับกับสาย SC สิบห้า นะครับ เพื่อนๆคนไหนนะครับที่ถ่ายวิดีโอด้วยมือถือนะครับ iPhone ของเรานั่นเองครับ อยากได้เสียงที่มีคุณภาพดีนะครับ ไม่ว่าเราจะต่อ RODE NTG ก็ได้นะครับ หรือจะต่อ RODE Wireless GO สอง ก็ได้ครับ เพิ่มคุณภาพเสียง เราก็จะมีคุณภาพเสียงที่ดีขึ้นครับทำให้คอนเทนต์ที่เราถ่ายนะครับ เสียงดีนะครับ ในเมื่อคอนเทนต์ของเราเสียงดีนะครับ ก็จะทำให้ชวนน่าหลงใหลน่าฟังนั่นเองครับ ถ้าเพื่อนๆนะครับ คนไหนสนใจอยากจะสั่งซื้อสินค้านะครับ RODE SC สิบห้า นะครับ ราคา แปดร้อยแปดสิบ บาทนะครับ ก็สั่งซื้อได้ที่ ไลน์ แอด เทปแกดเจ็ต ของเรานั่นเองนะครับ ส่วนใครนะครับที่ยังไม่มี RODE NTG หรือ RODE Wireless GO สอง นะครับ ก็สามารถสั่งซื้อได้ที่เทปแกดเจ็ตของเรานั่นเองนะครับแหมขายของเข้าไปอีกครับ ก่อนจากกันไปนะครับ ถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ปีเตอร์ และก็พวกเราชาวเทปแกดเจ็ตกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับปีเตอร์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวีดัสสวัสดีครับ